ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้มาถึงคิวของพ่อมดผมขาวไม่ใช่ <laughs> เหมือนเรื่องเหมือนเรื่องนี้เลยนะ Lord of the Rings นะคะ ใช่ปะไม่ใช่ Harry Potter เออ อ่ะ whatever จะเหมือนอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาเจอกับชุดนี้ดีกว่าค่ะ The Sorcerers Tarot นะคะ ชุดนี้ Sorcerers Tarot อ่าเราคิดว่าหลายๆคนคงเคยเห็นคุ้นตากับไพ่ชุดนี้นะคะ ที่เป็นชาย เรียกว่าจะบอกว่าชายแก่คงไม่น่าจะใช่นะคะ คือเป็นอารมณ์แบบเหมือนกับเป็นพ่อมดนะคะ เราจะไปนึกถึงพ่อมดเมอร์ลินอะไรอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นพ่อมดที่มีเคราสีขาว เขาจะเป็นแบบแนวของแบบพ่อมดแม่มดเป็นแบบเรียกว่าเป็นใช้ว่าอะไรดีนะ ผู้วิเศษ ผู้มีอำนาจ มีเวทมนต์ อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้น่ารักเชียวนะคะ อันนี้ดูเหมือนเป็น fairy tale เลย เป็นแบบเทพนิยาย เป็น เป็น เป็นตัว fairy อะค่ะ เหมือนตัวภูตจิ๋วอารมณ์นี้เลยนะคะ ชุดนี้วาดโดย Antonella นะคะ Castelli In the world in a world of magicians magic touches the heart of everything อ่าเขาบอกว่า magic เนี่ย เข้าไปสัมผัสถึงหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างเลย แปลว่าอะไรวะ <laughs> นะคะ แล้วก็อันนี้อ่ะก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าภาพเด็กผู้ชายคนนี้ดูสิ หน้าตาเบื่อหน่ายจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดนี้กันดีกว่านะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน ชุดนี้มีการแกะกล่องเรียบร้อยเพื่อที่จะนับไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเขามาจากคิโนคุนิยะนั่นเองนะคะ อันนี้ made in Italy นะคะ ผลิตที่ประเทศอิตาลีนั่นเอง เดี๋ยวขอขยับโต๊ะแป๊บนึง โอเคค่ะ ก็ชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูเนาะว่าเป็นของ ไม่ใช่เป็นของ อันนี้เป็นของค่าย Lo Scarabeo แหละนะคะ แต่ว่ามาดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห นะคะ ข้างในไม่มีอะไรเนาะ อือฮึ โอเค อ่ะ อยากได้ด้านไหน ด้านนี้นะ มาด้านผู้หญิงก็ได้ แหม ชุดนี้นะคะ ด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นปกหน้าเขานะคะ แล้วก็ด้านหลัง อ่ะ มีอันนี้ด้วย นี่คุ้นไหมคุ้นไหม ถ้าเกิดใครตามคลิปพวก pick a card อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเห็นรูปโลโก้แบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่าก็คือชุด The Sorcerer's Tarot นั่นเองนะคะ Sorcerer นะคะ accent นะ Sorcerer's Tarot เติม S ด้วย เพราะฉะนั้นต้องมี S นะคะ โอเค หน้าปกของเขาเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนอชุดอื่นๆของ Rose Scarabeo นะคะ เป็นแบบนี้ ถัดมาจากนั้น ตัวคู่มือเป็น booklet เล่มเล็กๆแบบนี้นะคะ บางๆแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ถูกแปลออกไปทั้งหมด สี่ ห้า ภาษา ห้า ภาษานะคะ แล้วก็ชุดนี้spread เขาให้เป็นแบบ สี่ ใบนะ แล้วก็ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ของไพ่ชุด Minor เนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็น Knave Knight Queen และ King นะคะ ก็จะคล้ายๆกับชุดอื่น แต่ Knave เนี่ยเขาจะใช้แทนด้วยกบ ใช่ไหม มันคือกบ แล้วก็ Knight เนี่ยคืออะไรเนี่ย ออกแนวเป็นมังกรนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Queen จะเป็นดาว แล้วก็ King จะเป็นพระอาทิตย์นั่นเองนะ The Sorcerer Tarot เนี่ย there is a moment in a time in time when magic envelopes everything. The passing of seasons, changing landscape, falling snow, and sudden storm are magical. ฟังดูเหมือนเทพนิยายเนอะอ่ะ ก็อันนี้เขาก็จะเกริ่นนำเกี่ยวกับ Sorcerer ก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของไพ่ทาโร่ว่าเป็นเครื่องมือในเรื่องของการที่แบบว่า โอ้ ที่เอามาใช้ตั้งคำถาม เอ่อ แบบเพื่อหาคำตอบอะ นะคะ ก็คือเป็นการใช้ไพ่เป็นเครื่องมือในการที่จะสื่ออะไรออกมาจากจิตใต้สำนึกจากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็spread ของเขาเมื่อกี้ที่บอกว่า สี่ ใบเนี่ย เขาใช้ชื่อ spread เป็น The Rose of Winds นะคะ ก็คืออะไร ต้องไปอ่านเอานะคะ แล้วก็จะมี The North Wind The East Wind South Wind นะคะ ลมทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็จะมีบอกความหมายของไพ่แต่ละใบนะ The Fool เป็นยังไง อะไรยังไงนะคะ แล้วก็โอ้ อันนี้เขาแปล The Fool ก็คือ unawareness ก่อนเลยนะ อ่า ปกติเราจะเห็นไพ่ The Fool เนี่ย จะให้ความหมายในเชิงบวกมาก่อน หมายถึงว่า เออ เขาเป็นคนที่ดูแบบไร้เดียงสาดูมีความเป็นเด็กนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ดูมีความสนุกสนาน ไม่คิดหน้าคิดหลัง อ่า แต่อันเนี้ยเนี่ยเอาขึ้น awareness ขึ้นก่อนเลย คือความที่แบบไม่ระมัดระวัง ไม่แบบ ไม่รู้เรื่อง ไม่ตระหนักรู้ ไม่คิดน่ะ อารมณ์คล้ายๆอย่างนี้นะคะ เออ แปลกดี อืม โอเค ก็เป็นการให้ความหมายของไพ่เขานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เอ่อ ถ้า เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก่อน สัญลักษณ์ของ เอ่อ ตัวไพ่แต่ละชุดของ Minor เนี่ยค่ะ ก็จะแทนด้วยอันนี้เป็นธาตุน้ำก็คือ Chalice นะคะ หรือไพ่ถ้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น Pentacles ไพ่เหรียญนะคะ แล้วก็ Wands ที่เป็นไพ่ไม้ หรือคทานั่นเอง และไพ่อันที่เป็นดาบนะคะ ไพ่ Swords ดาบนะคะ โอเค ก็คู่มือเขาจะมีทั้งหมด สิบสี่ หน้านะคะ ก็บางๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถอ่านได้ง่ายๆตามได้นะคะ อ่า อย่างศัพท์พวกนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าใครที่อ่าน Tarot มาเป็นอยู่แล้วเนี่ย คู่มืออาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถามเราเราว่าอ่านไว้บ้างก็ดี หมายถึงว่าเราจะได้รู้คอนเซปต์ของไพ่ชุดนี้ที่เขาทำขึ้นมาที่เขาผลิตขึ้นมา เราว่าเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาแค่วันเดียว สองวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้รู้ที่มาที่ไปของตัวไพ่เขาหน่อยว่าเขามีที่มายังไง และความหมายของ Sorcerer คืออะไร ทำไมต้องเป็น Sorcerer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเขียนอธิบายในตัวคู่มือเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โอเค ถัดมาในส่วนของตัวไพ่กันบ้างค่ะ อู้ ตัวไพ่มีความสากนะคะ ด้านหลังนี่สากนะคะ แล้วก็มีความบางในแบบของเขานะคะ คือไม่ได้บางจนน่าเกลียดอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมก็ยังมีความแข็งอยู่บ้างนะคะ ด้านนี้มันจะออกสากๆหน่อย แต่ว่าด้านนี้จะเงาจะแบบมันเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย แต่ด้านนี้จะเป็นอย่างนี้ เห็นนะ มันจะมีความสากๆอยู่หน่อยนึงนะคะ อืม ก็น่าจะทำให้เวลาที่เรา เอ่อ สับไพ่มันอาจจะง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ทีนี้มาดูด้านหน้าของไพ่เขากันนะคะ อันนี้เป็นหน้าปกอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังแล้วนะคะ นี่ The, The Sorcerer's Tarot ถัดมา มาดู อุ้ย น่ากลัว อุ้ย แต่จะบอกว่าไพ่เขาใหญ่มาก ไม่มากก็ได้ อะ ไพ่เขาใหญ่ค่ะ นี่ ใหญ่หมายถึงตัวรูปภาพนะคะ มีขนาดใหญ่ สำหรับคนที่แบบอยากเห็นภาพชัดๆ ชุดนี้น่าจะถูกใจเลยค่ะ นี่เห็นไหม The Fool นะคะดูเป็นคนแบบ เออ อย่างที่เขาบอกจริงๆ อย่างที่คู่มือเมื่อกี้บอกจริงๆว่าเป็นคนที่แบบดูแบบไม่อะไรกับชีวิตอะ ไม่รู้เรื่อง ไม่ตระหนักรู้อะไรเลย ดูสิ ดูเป็นคนชิลมากกับชีวิตนะคะ แล้วก็ไม่เอาไหน <laughs> ไม่เอาแต่ขอโทษ คือเหมือนกับแบบ ก็เนี่ย ไอ้นี่ก็ดูแบบละเกะละกะ ดูไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยนะคะ เนี่ย The Fool เขาเนาะ เออ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง The Magician นะคะ โต๊ะหายไปแล้วนะคะ <laughs> ก็จะวางอุปกรณ์เนี่ยไว้บนพื้นดิน แล้วก็จะมีถืออะไรนะ ไม้เท้าของเขา ไม้คทาของเขา ไม้กายสิทธิ์ของเขานะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนี้หมดเลยนะ The อันนี้เป็นอะไร The High Priestess นะคะ อืม ดูนางโป๊นะเนี่ย โอเค มาถึง The Empress นะคะ มีการเอาหัวใจออกมาด้วย แน่ เอามาดูอยู่นะคะ ดูใจ ฝรั่งเขาคงไม่ได้หมายความอย่างนี้หรอกนะ ดูใจนะนะ โอเค อันนี้เป็น The Emperor ใช่ไหม โอ้ ทำไมดูเหมือนโป๊ปเนี่ย อันนี้เป็นโป๊ป เอ่อ The อะไรนะ Hierophant นะคะ ก็ดูเป็นผู้ทรงอำนาจเหมือนกันเลยเห็นไหม แต่แค่คนหนึ่งเป็นอาจจะเป็นทางเชิงของศาสนา เชิงของอำนาจอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ก็จะออกไปในแนวของแบบ Emperor เป็นจักรพรรดิเนาะ อืม อะไรเนี่ย The Lovers นะคะ ทำไมคนหนึ่งอยู่ข้างบน คนหนึ่งอยู่ข้างล่าง ดูแล้วความสัมพันธ์ไม่ค่อยเท่าเทียมเลยเนาะ <laughs> ดูเหมือนผู้หญิงแบบง้อมากอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น Chariot นะคะ อ่ะ ให้ดูไพ่ไปเนาะ เป็นภาพที่แบบชัดเจนมากๆนะคะเนี่ย อ่า เพื่อนๆก็จะได้เห็นรายละเอียดของหน้าไพ่เขาได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ชุดนี้ อืม อันนี้คือ Centaur ใช่ไหม โอ้ ทำไมกลายมาเป็น Devil ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น The Tower แต่ตึกยังไม่ถล่มเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น The Star ใช่ปะ The Moon The Sun โอ้ มีการจับได้ด้วยนะคะ Judgment แล้วก็ The World นั่นเองนะคะ โอเค ไพ่มีความหน้าตาดูแบบดีนะ ดูใหญ่ดี โอเคนะคะ ก็จะมาถึงชุดที่เป็น minor บ้าง ชุดแรกคือไพ่ถ้วยกันก่อนเนาะ Chalice นั่นเองไพ่ถ้วยนะคะ โชว์เรือนร่างมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะ สีถ้วยเด็กผู้ชายคนนี้หน้าตาเปื้อนนายมากเลย อยู่ข้างๆกล่องเรานั่นเองนะคะ แล้วพออันนี้ก็ คืออะไร หกถ้วย คืออดีต ก็คือเป็นเด็กคนนี้ แล้วนี่โตขึ้นมาแล้ว ก็ย้อนไปถึงอดีตอะไรอย่างนี้ หรือว่าเด็ก แล้วก็มาเป็นคนนี้ แล้วก็มาเป็นคนนี้ โอ้ยดูหน้าตาดิ ดูตาหน้าตาแบบว่าดูงอนดูแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แปดถ้วย นี่เก้าถ้วยนะคะ อืม อ่ะ นี่เมื่อกี้เห็นไหม page ใช่ไหม เอ่อ knave นะคะ หรือ page หรือไพ่เด็กนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ knight นะคะ หรืออัศวินเนี่ย ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ นี่ขี่นก ขี่นก นกฮูก นกอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เหมือน Hedwig เนาะ Hedwig แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Queen นะคะ ก็แทนด้วยดาวแบบนี้ แล้วก็ King ค่ะ ก็จะแทนด้วยพระอาทิตย์ อ่า พ่อมดเมอร์ลิน <laughs> พ่อมดนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเหรียญ อุ้ย น่ากลัวจัง นี่ค่ะ ไพ่เหรียญ โอ้ ทำไมดู ดูแบบ ดูแบบน่ากลัวจังเนาะ อ๋อ จูบกับเจ้าชายกบเหรอ อ๋อ ทาสแมวมาแล้วจ้า เจ็ดเหรียญนะคะ แปดเหรียญ กำลังทำอะไร เก้าเหรียญนะคะ นี่ อันนี้ก็จะกลุ่มของไพ่ไม้แล้วนะคะ นี่ อืม ดูดีๆนะ คือไพ่เขาสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม ดูการวาดของเขานะคะ แล้วก็ความคมชัดของภาพ อืม โอ้ ด้วงกว่าง <laughs> อุ้ย จะฆ่าเขาทำไม สิบดาบ อ๋อ แล้วก็อันนี้ เพจ เอ่อ เด็กดาบ อัศวินดาบนะคะ เอ่อ ราชินีดาบ แล้วก็ราชาดาบนั่นเองนะคะ โอเค แม้ดูหน้าตามีความมุ่งมั่น มีความ เอ่อ มีความมั่นใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้ถือดาบแบบมั่นใจมากๆเลยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของไพ่ดาบนั่นเองอะเนาะ โอเค ก็ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เป็นยังไงบ้าง ชอบชุดนี้ไหม หน้าตาของไพ่นะคะ มีแบบความชัดเจนมากๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของการสับไพ่ เดี๋ยวเราลองสับไพ่กันนิดนึงนะคะ ก็สับแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าคนที่ถนัดแนวนี้นะคะ ก็ทำได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ในส่วนของการสับไพ่แบบแนวตะแคงข้าง บางคนก็จะชอบสับแบบนี้นะ เพราะเขาก็มองว่าสับเหมือนเมื่อกี้มันดูเหมือนไพ่ป๊อกไพ่แบบไปเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะแบบไม่ ไม่ชอบแบบนั้น ก็จะสับเปลี่ยนมาสับแบบนี้ ซึ่งฝรั่งน่าจะสับประมาณอย่างนี้กันนะคะ เท่าที่เห็นเนาะ อุ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวไพ่เสีย ไพ่เสียนะคะ ต้องระวังดีๆ อืม อ้าว สลับสับเปลี่ยน เอ้า <laughs> โอเค นะคะ เรียบร้อยในเรื่องการสับไพ่นะคะ ทำได้โอเคนะ แล้วก็ในส่วนการกรีดไพ่ก็โอเคเหมือนกันนะ ก็มีติดบ้างอะไรบ้าง อาจจะพื้นที่จำกัดนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้พื้นที่จำกัดค่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ทดลอง ทดลองเอาใหม่ ก็ ก็พอใช้ในส่วนการกรีดไพ่นะคะ แล้วก็ หน้าไพ่อย่างที่ เอ่อ หลังไพ่อย่างที่บอกเมื่อกี้ คือมันไม่ได้มันแบบวาว เงาวาววิบอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการกรีดมันอาจจะมีสะดุดบ้างนะคะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างสากนะคะ แต่ว่าในการสับไพ่ก็จะทำได้ เอ่อ ดีกว่าชุดที่มันแบบลื่นมากๆ เงามากๆ อย่างนั้นนะคะ มันก็จะสับไพ่ลำบากนิดนึงเนาะ ก็ลองเลือกดูค่ะว่าจะชอบชุดนี้ไหมนะคะ แล้วก็หน้าไพ่เนาะ ก็อย่างที่บอกว่าหน้าไพ่มีความใหญ่ แล้วก็ทำให้คนที่ชอบการอ่านไพ่แบบชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ จะสามารถเห็นรายละเอียดของหน้าไพ่เขาได้เยอะมากๆนะคะ ก็อาจจะถูกใจคนที่ ไม่ได้บอกว่าถูกใจคนสายตา สายตาแบบ <laughs> คนสายตาคนแก่ ไม่ใช่ คือไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่หมายถึงว่าภาพอะค่ะ มันจะเห็นได้ชัด คนที่ชอบภาพขนาดใหญ่ๆแบบเนี้ย น่าจะถูกใจชุดนี้นะคะ ชื่อ The Sorcerer Tarot นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ในการรีวิวไพ่ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอชมคลิปถัดไปกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ